สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube และ Facebook นะครับ วันนี้ก็เราจะมาเปิดกล่องนะครับ สินค้าที่ได้จากการประมูลเว็บชิลินโดนะครับ วันนี้วันนี้ผมเสียไปทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาทครับ ก็มาดูกันครับว่าได้อะไรบ้างเนาะ มาดูกันเลยครับว่าได้อะไรบ้างนะครับ เบาะคลุมรถยนต์นะครับ สินค้าชิ้นแรก ผมได้มามาในราคา สองร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ นี่ชิ้นแรกครับผม นี่นะครับ เบาะคลุมรถยนต์นะครับ สินค้าชิ้นต่อไปนะครับ อะไรเอ่ย มีดพกนะครับ มีดพกผมได้มาในราคา แปดสิบหก บาทครับ แกะดูเลยครับ นี่นะครับ มีดพก สามเล่มครับผม ได้มาในราคา แปดสิบหก บาท นี่ แปดสิบหก บาทครับ สินค้าชิ้นต่อไป สายรัดนะครับ อันนี้ประมูลมาเล่นๆครับ เจ็ด บาทครับ เจ็ด บาท สินค้าชิ้นต่อไปนะครับ เอ็นตกปลานะครับ ผมประมูลมาได้ในราคา เอ็นตกปลา สามสิบเจ็ด บาทครับผม นี่วันนี้ก็จะมืดๆหน่อยนะครับ นี่ครับ เอ็นตกปลา สามสิบเจ็ด บาทครับ สินค้าชิ้นต่อไปนะครับ Memory Card นะครับ ประมูลมาได้ สี่สิบเก้า บาทนะครับ นี่เลยครับ มีอะไรบ้าง เป็นของอาซากินะครับ นี่มีตัวเสียบเมม มีเมม แปด กิกนะครับ แล้วก็จะมี โอ ที จี ด้วยนะครับ อ้าว มีได้ ยู เอส บี มาด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าตัวนี้กี่กิกนะครับ นี่ ประมูลมาได้ในราคา สี่สิบเก้า บาทครับ สินค้าชิ้นต่อไป อันนี้แถมมาครับ อันนี้ได้ของแถมจากทางเว็บนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาเรียกว่าอะไร อ๋อ ผ้าเช็ดรถนะครับ อันนี้ผ้าเช็ดรถ ผมประมูลมาเอง ผ้าชามัวนะครับ ยี่สิบแปดบาท มันเปิดยังไง อ๋อ ผ้าชามัว นี่ เอาไว้เช็ดรถนะครับ มีกล่องใส่มาพร้อมนะ เออ ดีเหมือนกัน ยี่สิบแปดบาท ผ้าชามัว นี่นะครับ ผ้าชามัว ยี่สิบแปดบาท ต่อไปนะครับ กล้องวงจรปิดปลอมนะครับ อ่า เอาไว้หลอกสายตาคนครับ เอาไปติดหลอกๆได้นะครับ ผมได้มาในราคา เท่าไหร่เนี่ย สามสิบบาทนะครับ ให้ดูนะครับ กล้องปลอมครับ นี่กล้องปลอม เอามาติดหลอกๆได้ครับ หลอกโจรได้อยู่ เลื่อนได้อยู่นะครับ นี่ครับ กล้องปลอม <laughs> กล้องปลอม สามสิบบาทครับ มีขายึดด้วยนะครับ ต่อไป ลำโพงบลูทูธนะครับ ได้มาในราคา ห้าสิบแปดบาทนะครับ ลำโพงมินินะครับ พกพาง่าย ผมได้มาในราคา ห้าสิบแปดบาทครับ ก็จะมีโหมด เพิ่มเสียงลดเสียง นี่ก็จะมีปิดเปิด เสียบ ยู เอส บี เสียบการ์ด reader ในกล่องก็จะมีที่ชาร์จอันน้อยแถมมาครับ ไปสินค้าชิ้นต่อไปเลยครับ อันนี้อะไรเอ่ย ใส่มาให้เราดูด้วย อันนี้ประมูลมาเล่นๆครับ แปดบาทหรือเจ็ดบาทนี่แหละครับ สายรัด อันนี้อะไรเอ่ย สินค้าชิ้นต่อไป โอ้ นี่เลยครับ กระจกครับผม ประมูลมา ยี่สิบบาทนะครับ กระจกครับ ยี่สิบบาท นี่ ตั้งได้ไหม อ๋อมี ไม่มีขาให้ตั้งนะครับ มันมาตรงๆแบบนี้เลยอ่านี่นี่นี่ได้แล้วครับ ยี่สิบบาทนะครับ อ่า โอเค ก็วันนี้ก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ นี่ลากันไปก่อนสวัสดีครับ